สวัสดีครับ ร้านเสกสำเพ็งนะครับ อันนี้อยู่ที่สาขา 2 วันนี้อยากจะส่งสารนะครับ ส่งสารไปถึง พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของตามงานนะครับ งานประจำปีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานประจำปีเริ่มแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวอวดตรงแว่นที่เราขายดีที่สุดนะครับ ในชั่วโมงนี้ในปีนี้นะครับ ฮิตมากครับ แว่นกรองแสงนะครับ แอนตี้บลูนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้นะครับ ลองสละเวลานิดนึงนะครับ มาดูร้านของเรานะครับ อันนี้สาขา 2 อยู่ที่ยโสธรนะครับ อยู่ที่ยโสธร ถ้าใครขายของ เดี๋ยวจะพาไปโซนแว่นก่อน ถ้าใครขายของอยู่แถวๆเนี่ยครับ ใกล้จังหวัดใกล้เคียง มีงานประจำปีจังหวัดใกล้เคียงยโสธรนะครับ เสียสละเวลาดูคลิปนี้นิดนึงนะครับ ร้านผมเปิดอยู่ที่เลิงนกทานะครับ ถ้าใครอยากจะมาแวะมานะครับ ไม่ไกลนะครับ สินค้านี่เหมือนกับกรุงเทพเลยนะครับ ที่สำเพ็ง เพราะว่าผมมีสองสาขาอยู่ที่สำเพ็งหนึ่งสาขา แล้วก็นี่เปิดใหม่อยู่ที่เลิงนกทาอีกสาขาหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโซนแว่นตานะครับ ผมจัดใหญ่เหมือนที่กรุงเทพเลยนะครับ แวะมาดูได้ ราคานี่เท่ากับที่กรุงเทพนะครับ ที่สำเพ็งนะครับ แบบนี่อัปเดตใหม่ทุกวันพอๆกับที่สำเพ็งเหมือนกันนะครับ ที่ขายดีตอนนี้คือเก็บทรงนะครับ แล้วก็เนี่ยมีหลายตัว อยากให้แวะมาดูหรือว่าทักทายกันมาได้นะครับ ทาง Messenger หรือว่า ID Line ที่เราลงไว้ก็ได้ครับ มีแว่นสายตาก็มีนะครับ แว่นสายตา ราคาถูกครับ เปรียบเทียบได้เลย แว่นเด็กนะครับ แว่นเด็ก โอเค แล้วก็มีอย่างอื่นนะครับ สินค้าอย่างอื่นมากมาย พวกคาดอกคาดเอวนะครับ กระเป๋าแฟชั่นผู้หญิงผู้ชาย เข็มขัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเข็มขัด อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่สั่งของวันนี้นะครับ เรามีจัดส่งเยอะนะครับ ต่อวันต่อวันลูกค้าเรามีเยอะนะครับ มีกระเป๋าผู้ชายนะครับ เราจัดโชว์ไว้ให้ลูกค้าเลือกได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็มีเข็มขัด หัวเข็ม หัวออโต้ แบบผู้หญิงแบบผู้ชายนะครับ ถ้าอยู่ใกล้งานแถวนี้ แวะเวียนมาดูได้ หรือว่าทักให้เราส่งให้ได้นะครับ ส่งรถตู้หรือว่าส่งขนส่งอะไรให้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ให้ดูภาพรวมๆไว้ก่อน ถ้ายังไงสนใจก็ทักเข้ามานะครับ มีเยอะนะครับ แบบของเราจะพอๆกับที่สำเพ็งเลยนะครับ ที่ตลาดสำเพ็งเลย ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเค เสกสำเพ็งยินดีบริการ